วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนคอร์ดกีตาร์นะครับให้เป็นคอร์ดคาลิมบ้ากัน อย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามช่องให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็จะไม่พลาดคลิปที่เป็นประโยชน์เป็นสาระกับเพื่อนๆที่เล่นคาลิมบ้าอยู่นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับมีเพื่อนๆหลายคนในเข้ามานะครับว่าเราจะมีวิธีการเปลี่ยนคอร์ดกีตาร์เนี่ยให้เป็นคอร์ดคาลิมบ้าได้ไงบ้างนะก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากคือถามกันมานานแล้วล่ะก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาอัดคลิปให้นะวันนี้ก็มีโอกาสแล้วที่จะมาทำคลิปนะครับแนะนำวิธีการเปลี่ยนคอร์ดจากคาลิมบ้าเป็นเอ้ยจากกีตาร์สิมาเป็นคาลิมบ้าง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะไม่มีความรู้เรื่องทฤษฎีดนตรีนะครับที่จะมา transpose หรือการเปลี่ยนคีย์นะครับเพราะว่าปกติคาลิมบ้าของเราเนี่ยเป็นคีย์ C ใช่ไหมครับหรือบางคนก็จะจูน B แล้วเวลาเราไปเจอคอร์ดที่มันนอกเหนือจากคีย์พวกนี้นะครับมันก็อาจจะเล่นไม่ได้บางเพลงก็เป็นคีย์ D คีย์ G อะไรเงี้ยครับเราไม่สามารถเล่นกับคาลิมบ้าเราได้ซึ่งมันไม่มีคอร์ดเนาะต้องย้อนกลับไปถึงคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราพูดกันเรื่องถึงว่าในคาลิมบ้าเนี่ยเราสามารถเล่นคอร์ดอะไรบ้างผมจะขออนุญาตทบทวนก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีคอร์ด C คอร์ดที่สองคอร์ด D minor นะครับคอร์ดที่สามคอร์ด E minor คอร์ดที่สี่คอร์ด F คอร์ดที่ห้าคอร์ด G และคอร์ดที่หกคอร์ด A minor แล้วก็คอร์ดสุดท้ายเนี่ยก็คือคอร์ด B diminished โอเค เมื่อเราทราบแบบนี้แล้วนะครับเราจะมาดูวิธีการ transpose คอร์ดกีตาร์เนี่ยให้มาเป็นคอร์ดคาลิมบ้ากันโดยวิธีง่ายที่สุดที่วันนี้ผมจะแนะนำแล้วผมก็ใช้วิธีนี้อยู่ปกติเนี่ยที่เราจะหาคอร์ดเพลงแล้วก็มาเข้าไปที่ Google แล้วเราก็จะ search ชื่อเพลงแล้วก็ตามด้วยคำว่าคอร์ดที่ปกติเราทำกันนะครับอย่างเมื่อวานผมสอนเพลง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปนะครับผมจะลองดูนะครับ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่าแล้วเราก็ใส่คำว่าคอร์ดตามคอร์ดแบบนี้นะครับเราก็จะได้มีเว็บคอร์ดซ่านะครับเว็บ ChordTab นะครับ ChordTab นี่ก็เป็นเว็บที่เล่นกีตาร์เนี่ยนักดนตรีกลางคืนนะมักจะดูเยอะที่สุดก็ลองลองเข้ามาดูนะครับอ่าอย่างเว็บ ChordTab เนี่ยครับมักจะขึ้นมาก่อนเสมอนะก็จะมีคอร์ดมาให้แบบนี้นะครับพอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอว่ามันมีคอร์ด D D major เซเว่น ซึ่งในคาลิมบ้าของเราเนี่ยคาลิมบ้าเราไม่สามารถเล่นคอร์ด D ได้ถ้าคอร์ด D เราต้องเล่นได้แค่คอร์ด D minor เราไม่สามารถเล่นคอร์ดเปล่าๆได้หรือว่าคอร์ด C sharp minor เนี่ยในคาลิมบ้าเนี่ยไม่มีแน่นอนคอร์ด B minor เนี่ยคอร์ด B มันต้องเป็น B อะไรนะครับเป็น B diminished คอร์ด C เนี่ยต้องเป็น C major แต่นี่เราเจอคอร์ด C sharp minor เนี่ยคาลิมบ้าเราไม่สามารถเล่นได้อยู่แล้วแน่นอนอ่าเทคนิคของผมก็คือผมจะใช้เว็บที่มีชื่อว่า Do Chord นะครับผมก็จะหาไปแล้วก็เจอเนี่ยครับเว็บที่มีชื่อว่า Do Chord เว็บนี้แล้วก็กดลองกดเข้าไปดูนะครับเว็บเนี่ยสามารถเปลี่ยนคีย์ได้แล้วก็ transpose ได้ในเว็บเลยวิธีของเราก็คือเราก็เลื่อนลงมานะครับเราก็จะเจอว่าเว็บนี้ก็จะบอกว่าอ่าเพลงเนี่ยเนี่ยเราต้องเล่นคอร์ด D นะเล่นคอร์ด D คอร์ด C sharp minor นี่ซึ่งเป็นคีย์เพลงปกติของเพลงเขาเราจะมาทำการ transpose ด้วยการนี่ครับกดไปที่เพิ่มนะครับมันก็จะเปลี่ยนคีย์เป็น E flat ที่เราต้องเจอก็คือนี่ F เห็นไหมครับเราสามารถเล่นคอร์ด F ได้ คอร์ด E minor ได้ D minor ได้ คอร์ด G ได้ คอร์ด C ได้ แค่นี้เราก็สามารถเล่นใน Kalimba ได้แล้วนะครับ แค่กดตรงนี้ในเว็บดูคอร์ดนะครับ แต่ข้อจำกัดของเว็บนี้ก็คือเขาจะมีเฉพาะเพลงไทย เออ เน้นย้ำเลยว่ามันจะมีเพลงไทย เพลงฝรั่งบางคนอยากได้เพลงฝรั่งเนี่ยมันอาจจะไม่มี เดี๋ยวผมขอไปตามหาเว็บที่มีลักษณะเดียวกัน แต่เป็นเพลงฝรั่งแล้วก็จะมาทำคลิปให้อีกครั้ง เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอีกสักเพลงหนึ่งมาถึงในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างเพลงนี้ชื่อว่าลืมดาวนะครับ ลืมคาวหรือเปล่า <laughs> อะไร น่าจะลืมคาวนะครับของคุณเนมเนี่ยเราเปิดมาปุ๊บเราเจอคอร์ด A เนี่ยครับ คอร์ด E เนี่ยเราไม่สามารถเล่นใน Kalimba ได้แล้ว F sharp minor นะครับเราก็จะกดเพิ่มไปจนกว่าเราจะเจอคีย์ C นะครับ คือคอร์ดแรกเป็นคอร์ด C C G A minor F เราก็ลองไล่ๆดูคอร์ดว่าเราสามารถเล่นได้ทุกคอร์ดไหมทีนี้เราก็สามารถเล่นได้ใน Kalimba แล้วนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับในคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยละกัน วันนี้ผมคงต้องลากันไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้าก็เดี๋ยวอาจจะพยายามหาไซต์นะครับที่เป็นของฝรั่งมาให้ชมแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ